ให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะวันนี้เป็นรถ Ford Everest นะครับสีดำนะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะฮะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ส่งงานกลางแจ้งด้วยนะครับ การส่งงานกลางแจ้งของรถเคลือบแก้วที่เป็นสีดำนะ บอกเลยว่าท้าทาย detailing ทุกคนแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าขัดไม่หมดจะเห็นเป็น swirl ขึ้นมาแน่นอน แล้วก็ไม่กล้าโชว์กลางแดด เช็ดน้ำยาไม่หมดมันก็จะเห็นเป็นน้ำยาแน่ๆนะครับ ซึ่งตอนนี้คันนี้ perfect มากๆ จะบอกว่าสวยมากๆเลย จะบอกว่าลูกค้าอาจจะไม่กล้าขับกลับบ้านนะครับ แต่ว่ายังไงลูกค้าต้องขับกลับ เพราะว่าลูกค้าจะต้องเอาไปใช้นะครับ ผมเชื่อว่าคันนี้นะครับจะได้รับการดูแลอย่างดีแน่นอนนะ เพราะว่าหนึ่งนะลูกค้าเนี่ยก่อนที่เราจะไปใช้เขาเอามาเคลือบแก้วก่อน ก่อนที่จะไปใช้ แสดงว่าลูกค้าเป็นคนรักโลกมาก แล้วก็ในส่วนของของแต่งที่เข้ามาค่อนข้างลงตัวนะครับ กับ Ford Everest Bi Turbo ตัวนี้นะฮะ สวยงามจริงๆ สวยงามจริงๆนะฮะสีดำของเขาเนี่ยมีความเงางามมากๆครับ เห็นตัวผมอยู่ในรถเลยเห็นปะโอเคนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะใช้เวลาในการทำประมาณ สอง วันนะครับ ภายนอกภายในกระจกของโกลสารล้อแม็กนะครับ โปรแกรม Mega Ceramic Pro ตัวนี้นะครับ ยิ่งเป็นสีดำนะ ให้เวลากันนิดนึงรถจะออกมาสวยเงางามอย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้ อยากได้รถสวยฝากมิกกี้สวยสวยครับ วันนี้สวัสดีครับ